ทายละ
ว่าว่า
เวกัสครับผม
อยู่ดีไปยังบ่ดินบ่ติง
ดูอะไร ดูหมาอีดำ
ฮะบ่ดินบ่ติง
เบิ่งหมาอีดำ พูนเบิ่งหมาอีดำ
เนี่ยกีฬาบ่กีฬา
เบิ่งหยัง เบิ่งดาด้าบ่ ว้า เบิ่งกันละ อ่ะอา อย่าเต้นอยู่กับงานอ่ะอย่าเต้น
กีฬาบ่แข็งแรง
อย่าเต้นครับ
อะไรแข็งแรงแรงไรอ่ะ
ไทยโดนปันไหน
ตามต้องหี ต้องหีต้องหนึ่งหีกว่า
อืม
ต้องมาโดนหรอก อยู่ดีไปยังอยู่กับยา
ดูอะไรเอ่ย ผู้เฒ่าย่ำปาก ผู้เฒ่าน้อย เวกัส
อืม
โอ้ว้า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 
อยู่ดีปันยังอยู่กับยาน่ะบ่ดินบ่ติง
อะบืนบืนบืน
ฮู ฮูว่ายาบ่แข็งแรงบ่ดินฮูฮูจะความปันมาฮะ
เอาเหลียวเบิ่งหยังนะเหลียวเบิ่งพ่อ
อืมอืม อืม
ขับรถอ่ะบึนบึนแล้ว บึนบึนแล้ว บึน อืมอืมอืม
ฮูจะความปันมาฮะ
เดี๋ยวนะ
ฮูยาบ่แข็งแรงบ่ดินบ่ติงบ่อยู่นำผู้อื่นนะดิ้นจุนะ นะอยู่ไปไป
อยู่กับย่าผมไม่ดื้อ
วางนี้บ่
อยู่กับย่าผมไม่ดื้อ
เออนี่บ่ ขันหลัง
อย่าอมมึง
แม่น
น้ำลายเฮีย
ลายเหย เบาลายเหย
ให้เห็นยาพอบ่
แหน่ ว่าห้องขับรถใช่นะ
ที่น้ำแข็งมาใส่ไป
ใส่แล้ว พอแล้วละเนาะสองจุดสี่สามนาทีแล้ว